ใครกินขนมบ้าง กินขนมเร็ว กินขนมมาป่ะ ฮะ เรียกพี่ม่อนมาเร็ว เรียกพี่ม่อนมา แล้ว เรียกพี่ม่อนมาแล้ว ถอดคอลล่าเจ๊ ชุบ ขนมกัน นั่งลง นั่งลงโอเคเก่งมากม่อนนั่งลงม่อนนั่งลงพี่ม่อนนั่งลงโอเคเก่งมาก ใครมาร้องอ่ะอ่ะเดี๋ยว โอ้นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ อ่ะใครใครเอ้าโกโก้ชนโทรศัพท์ล่วงเลย อ่ะพี่ม่อน โกโก้อย่าแย่งพี่สิ โกโก้ <laughs> นั่นมันนิ้วพ่อโกโก้ โกโก้มาแล้วเข้ามาแล้ว เร็วทางนี้เดี๋ยว ใจเย็นๆก็ได้ครับเดี๋ยวก็ติดคอหรอก พี่ม่อนนั่งก่อนพี่ม่อนรอก่อน อ่ะของพี่ม่อน โกโก้ ไม่ได้โกโก้ห้าม โกโก้นั่นมันนิ้วพ่ออย่าไม่เอา โกโก้ทางนี้โกโก้ทางนี้ โกโก้วุ่นวายอ่ะวุ่นวายจังเลยเราอ่ะพี่ม่อน ทำไมมันเยิ้มๆจังเลย อ่ะพี่ม่อน โอเคหมดแล้ว หมดแล้วไว้กินใหม่พรุ่งนี้นะ โอเคนะไหนบ๊ายบายจิ บ๊ายบาย